เสร็จจากเจริญสุขเจริญธรรมญาติโยม สาธุชน พุทธบริษัททั้งหลาย อันนี้เสร็จจากภารกิจการใน นี่ อันนี้มีเทวดาเป็นแผงเลย อันนี้เทพอะไรไม่รู้ มีแต่เทพกันนะ จำไม่ได้ต้องไปดูเปิดตำราก่อน นี่ วัดถ้ำดอกบัว วัดถ้ำดอกบัวอยู่ที่เรามาทอดเทียนไง เอาวัดไอ้ดอกบัว บรรยากาศ บรรยากาศหลวงพ่อว่าเป็นเฮ็ดดี เนี่ยระฆังห้อยเป็นแถวเลย
แต่นี่มีพรหมวิหารสี่อะ เขาว่าเอาเทพอุมาเนี่ย
เทพอุมา ขี่เสือ มีบริวาร มีทางลงบันได ว่างๆ จะพาญาติโยมมาปฏิบัติธรรมสักคืนหนึ่ง ใครว่างก็มาได้ โอ้ นี่ อย่างงาม ทางเข้าถ้ำ หลวงพ่อดูนี่ หลวงพ่อ หลวงพ่อ หลวงพ่อแกทำดีนะ มีไอ้ลูกกรงแบบสุดยอดเลยเนี่ย พระทำเองเหรอพ่อ โอ้ สุดยอดเลย นี่ หินทรายนั่นน่ะ หินทรายด้วย อันนี้ นี่ใช้ไม้นั่นน่ะ แล้วก็มีไอ้เข้หรืออันน่ะ เกาะอยู่ ทำอย่างดี พระประจำวัน ศาลาหลังใหญ่ สองชั้น ตรงนี้กำลังทำเจดีย์ กี่ชั้นเนาะเจดีย์เนี่ย
อ๋อ ครับ
ครับ กี่ชั้นเนี่ย
สูง 19 เมตรครับ
โอ้ 19 เมตร
แต่ว่าจะทำลานก่อน ลาน 25 คูณ 25 เมตรครับ
อ๋อ สามารถคนอยู่ได้ประมาณสัก 100 นะ 200 งบกี่ล้านน่ะ กะกะนะ นับในใจนะ
นับในใจไม่รู้ครับ ค่อยๆ ทำไปเรื่อยครับ
อันนี้ไม้อะไรเนี่ย
ไม้มะค่าครับ ที่เป็นปีกไม้ ตัดออกไปให้นะ
อันนี้เราเป็นวัดเรียบร้อยนะ
ครับ
ที่อะไรต่างๆ ขอใบ
กำลัง เขาว่าน่าจะรับโฉนดปีหน้าครับ
เออ
ขอแล้ว
โฉนดอยู่ตรงทางนั่นปะ
ถึงเนี่ยครับ
ถึงนี่ด้วยป่ะเนี่ย
นี่ด้วยครับ ไปถึงนู่นครับ
โอ้ สุดยอดเลย ถ้าไม่ได้โฉนดเราก็ไม่กล้าทำเนาะ <laughs> โมทนา โอ้ สุดยอด สุดยอด เล็กแต่ทัดรัดดี เวิ้งว้างเนี่ย โอ้ นี่
อันนี้ก็ปฏิบัติได้ไม่รู้เท่าไหร่
โอ้ นี่ เดี๋ยวคนก็เข้ามา แต่ถ้าทำตรงนั้นทำให้รถวนได้ วิ่งมาแล้วก็วนจอดนั่นแล้วเดินขึ้นมา รถไอ้แต๊กๆ กันนะ มันขึ้นอยู่ผู้โดยสาร อ้าว แวะวัดหน่อย จะไปไหว้พระนะ อีแต๊กมาแล้ว
หลวงพ่อมาเที่ยวหรือมาพักครับ
ไม่ มาเที่ยว มาทำไอ้ธรรมสัญจรที่ภูหลวง แล้วก็เลยมาดูแถวๆ นี้ แล้วก็กลับไปที่ไอ้นิกรสุข กะว่าเสร็จเมื่อไหร่พ่อ
ไม่รู้
อย่าบอกปีหน้าเสร็จนะ
ปีไว้ 10 ปี
10 ปี
ไม่แน่นะ ไอ้ญาติโยมมาเห็นก็มีความศรัทธา
วัดถ้ำดอกบัว โอ้ นี่
มีเงินเท่าไหร่ก็ทำไปเรื่อยๆ
เดี๋ยวก็มา เพราะว่าคนมาเรื่อยๆ แหละ อันนี้ต้นอะไรเนี่ย
ต้นท้อ
ต้นท้อ โอ้ หลวงพ่อมีท้ออยู่แล้ว ปลูกต้นท้อเนี่ย <laughs> กฐินปีนี้ได้หลายไหมครับ ไอ้อันนี้
400,000 กว่า
โอ้ นี่ เดี๋ยวปีหน้ามา 500,000 600,000 ล้านน่ะ เจดีย์หลวงพ่อเสร็จแน่นอน บรรยากาศดี ปัดกวาด อย่างนี้ต้องให้แม่ชีมากวาดกวาด แล้วแต่ใครจะภาวนา ถ้าโยมพงมานี่ชอบจังนะ ตรงนั้นก็งาม ตรงนี้ก็งาม มีนกด้วย บรรยากาศ หลังจากไอ้พอดีฉันข้าวเสร็จแล้วก็มาพาแม่ชี พาที่เอมากินกาแฟกัน มา แม่ชี สนใจกาแฟไหม เดี๋ยวจะแวะ
สนใจเจ้าค่ะ
เออ แก้ว 40 50 บาท พระปอกก็มี อันนี้เขาเรียกอะไรนะ จำไม่ได้แล้ว ต้องเปิดตำราอีกแล้ว พระศิวะ ที่ดาราชอบเหรอ
เจ้าค่ะ เทพเจ้าแห่งความรัก
โอ้
และความสำเร็จ
ความสำเร็จ ขอให้บวชเสร็จไวๆ นะ จะมาช่วยหลวงพ่อสร้างเจดีย์
แต่อันนี้ไม่ได้
ถ้าบวชเสร็จไวๆ จะมานอนนี่ 3 คืน
เนอะ
พี่มังกรหาจะถ้ำอย่างเดียวพี่มังกรอ่ะออกจะถ้ำยังเนี่ย พี่มังกร ไปไหนอ่ะ
บรรทม นั่นแหละครับพระอาจารย์ เอาละ เจ็บขาแล้ว เริ่มเจ็บแล้ว
โมทนาสาธุการน้ำปิด Facebook เดินทางต่อ โอ้บันไดนี่เป็นตาย่านนี่ไว้ <laughs> ต้องมีราวกลางนะพ่อนะ ราวสแตนเลสนะ
เขาบอกดีอยู่แล้ว
นี่ ทำไอ อยู่ข้างนอกก็เป็นอย่างนี้แหละ แต่ออกมาปุ๊บออกมาแล้วก็ อยู่ในก็เป็นอีกอย่างหนึ่ง มันเขา วิหารอะไรนะเทพ โอ้ อันนี้พุทธเนี่ยพุทธเรา พญานาคทางเข้าถ้ำ มันจุคนได้ประมาณ300ได้โยม บรรยากาศดีห้องน้ำงาม วัดถ้ำดอกบัว ผางามบรรยากาศลมดูลมพัด ลมดีเย็นเย็นเย็นจอยจอย จากเพียแล้วก็มาเสริมบารมี โอ้ต้นนี่ บรรยากาศดี ศาลาก็มีนอนหลังใหญ่ด้วย ญาติโยมสนใจก็เดี๋ยวจะพามาปฏิบัติธรรม สักคืนหนึ่งชาร์จพลังแล้วก็ทำงานต่อ นี่สระปลาป่ะเนี่ย ปลาคาร์ฟป่ะ มีปลาคาร์ฟไหม พระแม่ชีขึ้นรถไปโมทนาสาธุการนะชาวเฟซบุ๊กไลฟ์ มีความสุขความเจริญ คุณอาการทุกท่านทุกคนเทินเจริญพรเอาบุญมาฝาก